โอมชานติ วันนี้วันที่ 4 เดือนเมษายนปี 2023 เราจะมาฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานจงมาเป็นผู้ดูแลผลประโยชน์ของร่างกายของลูก และความสัมพันธ์ทางร่างทั้งหมด ในขณะที่ดูแลทุกๆคนอย่าได้มีการติดยึดอยู่กับใคร คำถามของเมอร์ลีในวันนี้ความผิดอะไรที่มายาทำให้ลูกทำขึ้นมาในละคร ที่พ่อนั้นต่อมาจะต้องมาและทำลูกให้เป็นอิสระจากการทำผิดเหล่านั้น คำตอบความผิดแรกก็คือการพิจารณาวัตถุธาตุบรามเป็นดวงญาณสูงสุด การมีโยคะอยู่กับวัตถุธาตุนั้นผิด ความบาปของลูกไม่สามารถได้รับการปลดเปลื้องโดยการทำเช่นนั้น อันที่สองเพราะมีชีวิตอยู่ในฮินดูสถาน แทนที่จะพูดว่าลูกเป็นของศาสนาเทพ ลูกก็พูดว่าลูกเป็นของศาสนาฮินดู และนี่ก็เป็นความผิดที่ใหญ่โต เพราะการทำผิดนั้น ศาสนาไม่มีพลังหลงเหลืออยู่อีกต่อไป เพราะความผิดนี้ ศาสนาไม่มีพลังหลงเหลืออยู่ เดี๋ยวนี้พ่อได้มาทำให้ลูกเป็นอิสระจากการทำผิด ดังนั้นบาบาได้บอกเพราะความผิดสองอย่างนี้ในละคร สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก จงรักษาเป้าหมายและจุดหมายของลูกไว้ในสติปัญญาของลูก และเพื่อที่จะกลับมาบริสุทธิ์ จงเป็นผู้ทำลายการติดยึดอย่างสมบูรณ์ จงเอาการติดยึดออกไปจากร่างเก่าของลูก จุดที่สองในขณะที่เดินและเคลื่อนไหวไปทั่ว ให้อยู่ในการจดจำและลึกถึงพ่อ อย่าได้มีความเสียใจใดๆเกี่ยวกับสิ่งใด อย่าได้ทำสิ่งใดที่จะทำให้เกิดการประณามพ่อ พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นอยู่อย่างเป็นอมตะโดยการมีความรักและร่วมมือตลอดเวลา และมีสมญาของอัญมณีอันไม่มีขีดอันไม่เสื่อมสลาย ขอให้ลูกนั้นอยู่อย่างเป็นอมตะ และก็มีความรักและร่วมมือตลอดเวลา และมีสมญาของการเป็นอัญมณีอันไม่เสื่อมสลาย ผู้ที่มีความรักและร่วมมือตลอดเวลาในงานของการก่อตั้งจะได้รับสมญาอัญมณีอันไม่เสื่อมสลาย พวกเขาเป็นอัญมณีอันไม่เสื่อมสลายเช่นนั้นที่ไม่มีใครสามารถเคยเขย่าเขาได้ หรือ อุปสรรคใดๆจะสามารถหยุดเขาได้ อัญมณีอันไม่เสื่อมสลายเช่นนั้นเท่านั้นที่จะมีพรของการอยู่อย่างเป็นอมตะ พวกเขาเป็นทองแท้และเป็นเพื่อนร่วมทางของพ่อ พวกเขาพิจารณางานของพ่อว่าเป็นงานของเขาเอง เพราะพวกเขาอยู่กับพ่อตลอดเวลาพวกเขานั้นมาเป็น ผู้ที่ไม่เสื่อมสลาย คติพจน์ในวันนี้ ถ้าลูกนั้นมีการเก็บเกี่ยวของความบริสุทธิ์ ที่ถูกต้อง ทุกการกระทำนั้นก็จะอยู่อย่างแม่นยำและยุติยุค ถ้าลูกนั้นมีการเก็บเกี่ยวความบริสุทธิ์อย่างถูกต้องแล้ว ทุกการกระทำก็จะอยู่อย่างแม่นยำและยุติยุค อัจฉะโอมชานติ